ทบทวนชีวิต สำหรับการเยี่ยมกุโบร์ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สอนให้บรรดาซอฮาบะห์อ่านดุอาบทนี้ เมื่อพวกเขาบรรดาซอฮาบะห์ออกไปกุโบร์ ซึ่งหะดีษนี้บันทึกโดยมุสลิม ในการเยี่ยมกุโบร์ ท่านนบีสอนให้ อ่านดุอาบทนี้ อัสสลามุอะลัยกุม อะฮลัดดิยาร มินัลมุมินีนะ วัลมุสลิมีนะ วะอินนา อินชาอัลลอฮุ ละลาฮิกูนะ อัสอัลุลลอฮะลานะ วะละกุมุลอาฟิยะห์ ซึ่งความหมายของดุอานี้ ความสันติจงมีแด่พวกท่าน ผู้ชาวกุโบร์ ทั้งมุมิน และมุสลิม แท้จริงหากอัลลอฮ์ประสงค์ พวกเราจะตามไปอย่างแน่นอน ขอต่ออัลลอฮ์ให้พวกเราและพวกท่านได้รับความปลอดภัย ในคำว่ากุโบร์ ภาษาอาหรับใช้คำว่าอัดดิยาร ซึ่งแต่เดิมคำนี้แปลว่าบ้าน เนื่องจากกุโบร์ถือเป็นที่พำนักสำหรับบรรดาผู้ศรัทธาที่ล่วงลับ ส่วนคำว่ามุมิน หมายถึงผู้ศรัทธา หมายรวมถึง มุสลิมด้วย สิ่งที่มนุษย์ทุกคน กำลังจะต่อแถวกลับไปหาอัลลอฮ์ เพียงแต่ไม่รู้ว่าลำดับ ก่อนหลัง ว่ามนุษย์ท่านใดจะไปก่อนไปหลัง แต่ที่แน่ๆนั่นก็คือ แท้จริงเราเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ และแท้จริงเราต้องกลับไปสู่พระองค์ และที่สำคัญ ความเป็นมนุษย์ทุกคนเนี่ย ไม่มีใครที่จะรู้ ว่าจะเสียชีวิตเมื่อไร สิ่งสำคัญคือการเตรียมความพร้อมในการกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในสุเราะห์อัลอิมรอน อายะห์ที่หนึ่งร้อยสอง ซึ่งมีใจความว่า และพวกเจ้าอย่าได้ตายจนกว่าจะเป็นผู้ศรัทธา ผู้ยอมจำนนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จุดประสงค์หลักๆที่ ท่านนบีได้ บอกกล่าวให้กับบรรดาซอฮาบะห์ และเน้นย้ำให้กับผู้ศรัทธามุสลิมทุกท่าน ในการไปเยี่ยมหลุมฝังศพมีสองประการด้วยกัน ประการที่หนึ่งคือ ให้เรานั้นได้รำลึกถึงความตาย และประการที่สองให้เรานั้นได้ขอดุอาให้กับชาวกูโบร์ สิ่งที่ เราพึง รำลึกอยู่เสมอ ก็คือว่า ใครที่ปลอดภัยในหลุมฝังศพ เขาก็ย่อมปลอดภัยในวันกิยามะห์ จึงจำเป็นที่เราต้องขอให้ กับตัวเอง และก็ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ให้รอดพ้น จาก การลงโทษ ในหลุมฝังศพ และในวันกิยามะห์ด้วย ฉะนั้น การที่เรานั้นได้ไปเยี่ยม กูโบร์ ถือว่าเป็นสิ่งที่ เป็นประโยชน์ สำหรับตัวเราเอง และก็ชาวกูโบร์ผู้ล่วงลับไปแล้วทุกท่านด้วย ฉะนั้นเป็นสุนนะห์หนึ่ง ที่เรา ชีวิตของเราควรอย่างยิ่งที่จะไปเยี่ยมกูโบร์ ตามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สำหรับ อี พี นี้ ทบทวนชีวิต ไว้ในเรื่องการเยี่ยมกูโบร์ไว้เพียงเท่านี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์